ตลอดปี 2021 มีอะไรเป็นที่สุดบ้าง เอิ้นรวบรวมมาให้ดูกัน สวัสดีค่ะพบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee ในตอนที่เรามาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ ซึ่งก็เป็นประจำทุกปีนะคะพอช่วงสิ้นปีกำลังที่จะเข้าสู่ปีใหม่ หลายๆสำนักเขาก็จะมีการรวบรวมจัดอันดับความเป็นที่สุดที่สุด แล้วก็อันดับของสิ่งต่างๆกันเอาไว้ค่ะ ซึ่งถ้าเราทราบข้อมูลเหล่านี้ก็สามารถนำมาช่วยในการวางแผนคอนเทนต์ วางแผนทางการตลาด หรือว่ามาช่วยในการตัดสินใจเกี่ยวกับการบริหารทางธุรกิจได้ด้วยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันจากวลีฮิตที่ชาวโซเชียลนิยมใช้กันมากที่สุดในปี 2564
บริษัทไวซ์ไซท์ประเทศไทยจำกัดได้ทำการสำรวจวลีฮิตประจำปี 2564 ที่มีทั้งหมดมากกว่า 150 คำ แล้วก็ทำการเก็บข้อมูลผ่านเครื่องมือโซเชียลไอตลอดปี 2564 เก็บและคัดจนได้มาเป็น 10 วลียอดฮิตของชาวโซเชียลปี 2564 มีวลีอะไรบ้างมาดูกัน อันดับ 10 คำว่าจึ้ง คำยอดฮิตที่มีความหมายว่าดี เลิศ อันดับ 9 คำว่าต๊าชเป็นการเน้นเสียงและใส่อารมณ์เวลาพิมพ์ ซึ่งก็มีความหมายว่ายอดเยี่ยมดี คนที่นำคำนี้มาใช้เป็นคนแรกคือสไปรท์ บะบะบิ ยูทูบเบอร์สายฮา แฟนนางงามตัวยง แล้วเจ้าของเพจสไปร์ไงที่ไหลกว้าง อันดับที่ 8 คำว่าหิวแสง ที่ชาวโซเชียลใช้เรียกคนที่ต้องการเป็นจุดสนใจของสังคม อันดับ 7 คำว่าจุกๆ ที่แปลว่าเต็มที่เต็มอิ่ม อันดับที่ 6 คำว่าของมันต้องมีเป็นวลีฮิตเมื่อหลายปีก่อนจากคุณสู่ขวัญบุญกุล ที่ชาวโซเชียลขาชอบยังคงใช้อยู่กันจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 5 คำว่าคลั่งรัก อาการตกหลุมรักระดับมากที่สุด
ส่วนคำอันดับต่อไปนี้เป็นคำน่ารักน่ารักจริงๆนะ
อันดับที่ 4 คำว่าเต้า คำน่ารักน่ารักที่แปลงเสียงมาจากคำว่าเจ้า มักใช้คำนี้ร่วมกับคำอื่นอย่างเช่น ไอเต้าอ้วง ไอเต้าฟาร์มรัก อันดับที่ 3 คำนี้ก็น่ารัก กับคำว่านอน ที่แปลงเสียงมาจากคำว่าน้อง ซึ่งชาวโซเชียลมักใช้คำนี้เรียกอะไรที่ดูน่ารัก น่าเอ็นดู แล้วก็มักจะพิมพ์นอหนูหางยาว เพื่อเพิ่มความน่ารักสดใสขึ้นไปอีก 10 เท่าเลยจ้า
และวลียอดฮิตของชาวโซเชียลในปี 2564 อันดับที่ 2 ได้แก่ คำว่าสภาพค่ะ ก็ได้มาจากการไลฟ์ของพศหรือว่าปัจจุบันก็คือทิดไพรวัลย์วรรณบุตรที่มียอดเข้าชมกว่า 200,000 คน และอันดับที่ 1 วลียอดฮิตของชาวโซเชียลได้แก่ คำ ว่า ปัง ซึ่งมีผู้ใช้คำนี้ 3,147,078 ข้อความค่ะ และกว่า 216 ล้าน engagement เลยนะคะ โดยคำว่าปังนี้ก็มีความหมายว่า เลิศ อลังการ ดี ซึ่งชาวโซเชียลใช้คำนี้กันมาพักใหญ่ ๆ แล้วค่ะ แล้วก็มักจะใช้ร่วมกับคำอื่น เช่น ปังมาก ปังปุริเย่ ปังไม่ไหว และสุดปัง มาดูที่สุดต่อมา แต่เป็นที่สุดของปัญหาออนไลน์ เจอกันประจำใช่ไหมคะ เอิญก็เจอค่ะ และนี่ก็คือการรวบรวมมาจากที่ประชาชนคนไทย ร้องเรียนกันมาทางศูนย์ให้ความช่วยเหลือและแก้ไขปัญหาออนไลน์ 1212 OCC ตลอดปี 2564
พบว่ามีประชาชนร้องเรียนปัญหาซื้อขายออนไลน์เป็นอันดับหนึ่งเลย โดยประเภทสินค้าที่ได้รับการร้องเรียนมากที่สุด อันดับ 3 คืออุปกรณ์ไอที อันดับที่ 2 ของใช้ในบ้าน และอันดับที่ 1 ได้แก่สินค้าแฟชั่น รองลงมาได้แก่การร้องเรียนปัญหาเว็บไซต์ผิดกฎหมายค่ะ
และนี่ก็เป็นการรวบรวมเรื่องราวที่สุดที่สุดตลอดปี 2564 นะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ